สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนวัตกรรมสุดล้ำแห่งเมืองฟอนเทนโอ้โหนี่มันสุดยอดอะไรอย่างนั้นนะทุกคนนะ ถ้าหากว่าคุณสามารถเพิ่มระดับชื่อเสียงของเมืองฟอนเทนนะครับให้ถึงระดับที่สามได้นะ พี่จะให้ดูนะครับนี่นะครับ ระดับที่สามเราจะได้สิ่งนี้มาครับ กับดัก จับ crystalfly นะครับก็คืออุปกรณ์จับผีเสื้อนะ เออ มาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ สมมุติว่าพี่กดใช้นะทุกคนนะ มันก็จะแบบเอาวางตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะวางเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ พี่ก็กดปุ๊บเข้าไปแล้วก็เอาหินเอาแร่อะไรยัดลงไปนะครับ เราสามารถใส่ได้สูงสุดคือสามร้อยแต้มนะทุกคนนะ เออ ก็คือถ้าเป็นแร่นี้จะใช้ได้อ่าเม็ดละสิบแต้มนะครับ แต่ถ้าเป็นแร่นี้ก็เม็ดละสิบแต้มเหมือนกัน เออ ก็คือใช้แร่สามสิบเม็ดแหละนะครับ อันไหนก็ได้นะ ดูแววแล้วนะครับ พี่ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเราจะสูญเสียแร่นี้ไปสามสิบก้อนนะครับ แล้วเราก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้เหรอ ตัวอุปกรณ์บอกว่าพี่ต้องรออีกเจ็ดวันนะครับ แล้วพี่จะได้ตัว crystalfly สิบห้าอันนะ เออ ก็เดี๋ยวเราก็รอกันไปนะครับ เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้มันก็ครบเจ็ดวันแล้วนะ พอเจ็ดวันปุ๊บเราก็มากดนะครับ เราก็จะได้รับสิบห้าอันแบบนี้นี่เองในความจริงแล้วเราเอาวางตรงไหนก็ได้นะ ไม่ต้องไปวางในธรรมชาตินะครับ คำแนะนำคือจริงๆแล้วเราควรจะวางไว้ใกล้ๆกับแคทเธอรีนนะ เออ เพื่อที่ว่าเรามาตรงนี้ทุกวันอยู่แล้วอ่ะ มันเต็มเมื่อไหร่เราก็จะกดรับได้เลยนะครับ พี่ก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับ นี่นะ ชึบ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดวางนะครับ เสร็จแล้วก็กดใส่ของลงไปนะทุกคนนะ ใส่หินที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เออ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่ม แบบนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ อีกเจ็ดวันนะทุกคนนะ ก็จะได้อีกสิบห้าอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ